เนเจอร์กิฟต์คอนเฟิร์ม
โลกหนอ ทำไมถึงเป็นเช่นนี้ ทั้งที่เรามีใจรักกันเหมือนดังจะกลืน เรา กลับโดนกันทางหวานชื่น มารับความขมขื่นเพราะความจนคนแค้นเงินตรา โธ่เอ๋ยเธอคงคร่ำครวญถึงฉัน ร้องไห้รำพันดังเหมือนไฟเผาไหม้อุรา ตัวฉันเองแทบเจียนจะบ้า ใจเหมือนดังโดนผ่าเมื่อเขามาพรากเราจากกัน มองดูเดือนที่เคลื่อนอยู่บนเวหา คล้ายดวงหน้า ของเขาเฝ้ามองดูฉัน ถึงตัวห่างไกล แต่ใจเราไม่ห่างกัน สองเรานั้น ใจพบกันอยู่ที่ดวงเดือน เฝ้าหวัง เขาคืนกลับมาอีกหน จะสู้ยอมทนคอยเขาจนจะกลับมาเยือน วัน จะเลือนหรือเดือนจะเคลื่อน ใจไม่เคยลืมเลือนหรือแท้เชือนหนีไป จากเขา เฝ้าหวัง เขาคืนกลับมาอีกหน จะสู้ยอมทนคอยเขาจนจะกลับมาเยือน วันจะเลือนหรือเดือนจะเคลื่อน ใจไม่เคยลืมเลือน หรือแค่เชือนนี้ไป จากเขา
คุณสัญญาโคราชนะคะบอกมาบอกว่าช่วงเก่าไปใหม่มาเนี่ยผมขอฝากใจไว้ที่เดือนนะ น่าจากเวีย ศุกลวัฒน์นะคะเป็นเพลงจากละครมนรักแม่น้ำมูลต้นฉบับเพลงนี้นะคะก็ร้องโดยพี่เป้าสายันสัญญาแล้วก็จากนั้นถูกนำมาร้องใหม่หลายครั้งหลายหนเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นดำรงวงทองมนต์สิทธิ์คำสร้อยเป็นต้นนะคะในช่วงนี้กับ Nature Gift คุณเปลี่ยนอะไรก็เปลี่ยน Nature Gift Confirm
เก่าไป เก่าไปใหม่มา โดยคุณเปลี่ยนอะไรก็เปลี่ยน Nature Gift Confirm
อย่าลืมนะคะพวกเราชาวกองเชียร์ค่ะเป็นกำลังใจให้กับ500คนที่เข้าร่วมภารกิจเป๊ะโดย Nature Gift รัดเข็มขัดลดน้ำหนักเพื่อชาติกันนะคะเป็นภารกิจครั้งสำคัญเพื่อชาติค่ะที่พวกเขาทั้ง500คนจะพร้อมใจกันลดน้ำหนักจำนวน 2,554 กิโลกรัมภายในระยะเวลา60วันค่ะมีการเปิดตัวกันไปเรียบร้อยมีการประกาศเจตนารมณ์กันไปเรียบร้อยทั้ง500คนนะคะซึ่งในครั้งนี้เนี่ยผู้เข้าร่วมภารกิจก็จะมีความสุขกับการลดน้ำหนักเพราะว่าไม่ต้องอดอาหารจนท้องแห้งท้องกิ่วสามารถใช้ชีวิตได้อย่างปกติค่ะโดยมี Nature Gift เป็นตัวช่วยหลังอาหารทุกมื้อร่วมลุ้นให้กำลังใจพวกเขาทั้ง500คนกันได้แล้วก็ติดตามการอัปเดตเรื่องราวการลดน้ำหนักอย่างมีความสุขของพวกเขาได้นะคะรวมถึงเคล็ดลับต่างๆเพื่อการลดน้ำหนักอย่างมีสุขภาพดีการทำอย่างไรให้ดูดีค่ะที่เขาจะมาแชร์กันไปพร้อมๆกันตลอด60วันนะคะที่เว็บไซต์แห่งนี้ค่ะ www.dudidimission.com หรือจะสอบถามเพิ่มเติมนะคะที่ 028183500 ก็ได้เช่นกันนะคะคุณวรพลค่ะส่งกลอนมา เป็นการให้กำลังใจคนที่โดนน้ำท่วมใช่ไหมคะน้ำจากฟ้าหล่นลงมาท่วมจนมิดเจอวิกฤตหลายหัวเมืองเรื่องน้ำท่วมพี่น้องไทยส่งแรงใจไหลมารวมช่วยน้ำท่วมด้วยหัวใจไทยชื่นสวงเป็นกำลังใจให้กับทุกจังหวัดทุกอำเภอทุกตำบลทุกหมู่บ้านสู้ๆนะครับนะคะพักกันสักครู่หนึ่งช่วงหน้า Network Society ขอเพลงหน้าใหม่ได้ฟังเร็วทันใจโทรมาได้ตอนนี้เลยค่ะ